ชาวเน็ตสงสัยอันนี้หลอกกันเองหรือไม่ท่านผู้ชมครับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้มีเพจชื่อดังของเขมรเพจหนึ่งเขาได้ออกมาวิเคราะห์โดยไล่เรียงคำถามมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ไทยและกัมพูชาสงสัยจะวิเคราะห์ดีมากเลยละมั้งครับถึงขนาดที่อดีตผู้นำกัมพูชาเนี่ยได้มีการแชร์บทความนี้ออกไปด้วยโดยบทความดังกล่าวนะครับได้มีการโพสต์เป็นภาษากัมพูชาซึ่งแปลเป็นไทยนะครับว่าทำไมเรื่องราวความขัดแย้งห้าวันที่ผ่านมาทำไมกัมพูชาถึงไม่ยอมโซไทยแบบหนักๆจัดเต็มไปเลยโดยเขาได้วิเคราะห์เพิ่มเติมเอาไว้นะครับว่าอย่างแรกเนี่ยที่เขาไม่ยอมที่จะใช้อะไรหนักๆเพื่อโซกับไทยเนี่ยเป็นเพราะต้องการดูท่าทางของฝั่งไทยก่อนว่าไทยของเราเนี่ยมียุทธวิธีอย่างไรมีความเข้มแข็งอย่างไรและความแข็งแกร่งนั้นรวมถึงความสามารถด้านอาวุธด้วยเนี่ยเป็นยังไงสองก็คือกัมพูชาเองเนี่ยต้องการเรียนรู้ในความสามารถในการรับมือและตอบสนองดูว่าฝั่งตัวเองเนี่ยมีอัตราในการจัดสรรกำลังลงพื้นที่อย่างไรมีความสามารถในการปกป้องมากน้อยขนาดไหนเพื่อที่จะเอาไปวางแผนให้เหมาะสมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม บอกต่อนะครับว่าเพื่อเป็นการศึกษาเรื่องราวยุทธวิธีต่างๆของพันธมิตรและก็ศัตรูเนี่ยถ้าเราแบบจัดหนักจัดเต็มเกินไปเนี่ยก็อาจจะตามไปด้วยเรื่องราวความขัดแย้งหรืออาจจะเกิดปฏิกิริยาหรืออาจจะเกิดเรื่องราวดราม่าหรืออาจจะเกิดปัญหาตามมาก็เป็นได้ดังนั้นเนี่ยเราเองก็อาจจะต้องดูไปก่อนว่าต้องอะไรยังไง จากนั้นก็มีการไล่คำถามต่อมานะครับว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้เนี่ย ทางฝั่งเสียมหรือว่าฝั่งไทยจะสามารถเอาชนะฝั่งกัมพูชาได้หรือไม่ นักวิเคราะห์เพจรายนี้ก็บอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย เสียมเนี่ยนะไม่สามารถเอาชนะสงครามเขมรได้ แต่ฝั่งเสียมสามารถปล่อยให้เขมรเนี่ยได้รับความโซะ และก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ที่รุนแรงได้ ซึ่งประกอบไปด้วยเหตุผลนั้นก็คือหนึ่งเลย ความทันสมัยของอาวุธฝั่งเขมรน่ะ คือเขมรเนี่ยนะมีอาวุธเป็นระบบป้องกันทางอากาศที่ชื่อว่า เค เอส หนึ่ง ซี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า คิว ดับเบิลยู สาม ซึ่งก็เป็นของเล่น แล้วก็เป็นโดรน แล้วก็มีระบบจรวดที่ชื่อว่า พี เอช แอล ศูนย์สาม และ พี เอช แอล แปดหนึ่ง รวมถึงมี พี เอช แอล เก้าสิบ บี บี เอ็ม สองหนึ่ง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ แล้วก็มีบ้องข้าวหลามนะครับ เอช เอช หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า เอ็ม เอ็ม และก็มีอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการค้นหาฐานทัพ แล้วก็มีการระดมทหาร คือจะทำอะไรก็ได้ตามใจทุกอย่างเลย สอง ก็คือปัจจุบันนี้กองทัพของเสียมเนี่ยนะมีปริมาณมากกว่ากองทัพของเขมร แต่กองทัพของเขมรเนี่ยมีความพร้อมมากกว่า แถมมีกองบัญชาการพิเศษที่แข็งแกร่งกว่าของเสียม ปัจจุบันเนี่ยทางเขมรเนี่ยได้มีการรับสมัครกองทัพเพิ่มเติม จึงพิสูจน์ได้ว่าเขมรเนี่ยสามารถต่อต้านกองทัพของเสียมได้ โดยเขาบอกนะครับว่าการอธิบายครั้งนี้เนี่ยเป็นการชี้แจงนะว่าในสมรภูมิมันมีอะไรอีกมากมาย ไม่ใช่แค่เอาแบบทหารมาโซะกันเท่านั้น แต่มันต้องรู้จักเรื่องของกลยุทธ์และก็ยุทธวิธี การแบ่งกำลังการต่อต้านการเตรียมการการต่อสู้กลยุทธ์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายที่มันต้องใช้และแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน สาม คือประสบการณ์และธรณีวิทยาเขาบอกว่าฝั่งเขมรเนี่ยรู้ดีเกี่ยวกับประสบการณ์ของกองทัพเขมรและรู้พื้นที่เป็นอย่างดีจากประสบการณ์เกือบ สี่สิบ ปี ดังนั้นถ้าแบบเอามาเทียบกันเนี่ยฝั่งเสียมก็จะเสียเปรียบนะเพราะว่าไม่ได้ชำนาญในพื้นที่ไม่รู้ในเรื่องของภูมิประเทศหรือภูมิศาสตร์อะไรทำนองนี้ต่อด้วยข้อที่สี่เลยฮะโดยเขาบอกว่าในเรื่องราวความขัดแย้งเนี่ยนะใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ยเท่ากับได้ปูดนะไม่ใช่ได้เปรียบยิ่งเริ่มก่อนเท่าไหร่ก็ยิ่งโอกาสจะขิดกว่ากันมากเท่านั้นไหนจะเรื่องราวของอาหารที่ไม่เพียงพอเสบียงที่ไม่เพียงพอหรือการแย่งชิงตำแหน่งการฟัดกันในระดับสูงต่ำกว่าดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นประมาณว่านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฝั่งกัมพูชาเนี่ยถึงยังไม่ยอมตอบโต้อะไรแล้วก็ยังบอกต่อนะครับว่าต่อให้เรื่องราวมันจะลุกลามบานปลายขนาดไหนเนี่ยนะฝั่งเสียมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้มากกว่า สองถึงสาม เดือนหรอกเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยสามารถยืนหยัดได้นานหลายปีเลยนอกจากนี้นะครับเพจวิเคราะห์ของเขมรดังกล่าวยังมีการโพสต์ข้อความทิ้งท้ายไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคำถามมากมายจากหลายคนนะแต่ว่าทางเพจเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ต้องตอบคำถามได้แค่นี้ก่อนและย้ำว่าในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยนะทางเขมรเนี่ยต้องยอมรับเรื่องของสันติภาพเพื่อปกป้องสิทธิสันติต่างๆไม่สามารถที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของของเล่นชิ้นยักษ์ชิ้นใหญ่อะไรได้โดยอ้างไปถึงเรื่องราวของประเทศสหรัฐอเมริกาโดยบอกนะครับว่าหากกัมพูชาทำอะไรที่มันรุนแรงเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหากับสหรัฐหรือว่าการประณามระหว่างประเทศหรืออาจจะขาดคน support อ้างไปถึงว่าอาจจะโดนเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรอ้างไปถึงเรื่องราวของการคว่ำบาตรในด้านเศรษฐกิจพร้อมเพจดังกล่าวนะครับก็ยังบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามอดทนอดกลั้นนะเชื่อใจรัฐบาลของเขาเพราะรัฐบาลเนี่ยกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญหลายๆอย่างทุกคนชาวเขมรเนี่ยจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าจะปกป้องบ้านเกิดสันติภาพความเป็นอยู่ของประชาชนความอดทนของชาวเขมรคือการเปลี่ยนแปลงสันติภาพมากกว่าการมีเรื่องราวความขัดแย้งอยากให้ทุกคนเนี่ยนะไปสนับสนุนผลผลิตของชาวเขมรด้วยกันเองเช่นการเกษตรเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเจริญเติบโตทั้งหมดนี้นะก็เป็นการสรุปแบบสั้นๆแบบเข้าใจง่ายๆก็อะไรประมาณนี้นี่นะครับอย่างไรก็ตามหากเรามาโยนให้มันกระชับและสั้นลงเนี่ยก็อาจจะสรุปได้ประมาณว่าที่เขมรเขาไม่ยอมใช้ของเล่นชิ้นยักษ์ชิ้นใหญ่ตอบโต้ฝั่งไทยเนี่ยหรือว่าฝั่งเสียมที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะหนึ่งเลยอยากรู้ฝั่งเสียมเนี่ยมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่บ้างจะได้เอามาเตรียมปรับและรับมือและสองก็คืออยากจะรู้ว่าฝั่งเขมรเองเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรับมือจากฝั่งเสียมหรือฝั่งไทยได้มากขนาดไหนจะได้เอามาเป็นกลยุทธ์หรือว่ายุทธวิธีในการปรับปรุงอะไรประมาณนี้และสามก็คืออ้างไปถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างประเทศกลัวว่าเอาอาวุธของประเทศหนึ่งเอาไปใช้กับอีกประเทศหนึ่งอาจทำให้อีกประเทศหนึ่งไม่พอใจก็เป็นได้แล้วก็โวต่อนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมีของเล่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอะไรยังไงรุ่นไหนมาทั้งเซ็ตมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บอกต่อว่าปัจจุบันเนี่ยฝั่งของเขมรนะครับได้เปรียบเพราะว่ากองทัพแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ชำนาญพื้นที่มากกว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยยังไงฝ่ายเขมรก็ได้เปรียบฝั่งไทยเนี่ยหรือฝั่งเสียมเนี่ยนะสามารถทำนั่นทำนี่ได้ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนหรอกแต่ฝั่งเขมรเนี่ยทำได้หลายปีเลยแล้วก็อ้างนะครับประมาณว่าที่ไม่ทำอะไรที่แบบโจงครึ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะกลัวเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่เนี่ยมันก็เป็นการทำทุกอย่างเพื่อรักษาสันติ บทความนี้คือแบบไม่รู้ว่าเรียกว่ากินใจหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราไปส่องคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าหลายคนก็เข้าไปชื่นชมบอกนะครับว่าโอ้โหดีมากเลยเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยฝั่งเราได้เปรียบอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็บอกว่านะครับว่าเออตอนนี้เรื่องของปากท้องก็สำคัญบางส่วนก็แวะมาให้กำลังใจรัฐบาลของเขาบางส่วนนะครับก็ไปตำหนิตีเตียนพรรคฝ่ายค้านต่างๆนานาที่เป็นของเขาเองนะฮะแล้วก็มีบางส่วนนะครับเชื่อว่ากองทัพเขมรเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งกว่ากองทัพฝ่ายเสียมก็เป็นอย่างนั้นไปนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับต่างคนก็ต่างมีความเชื่อเป็นชุดความคิดของใครของมันและนี่ครับเป็นบทความจากฝั่งของกัมพูชานะครับที่ได้มีการโพสต์วิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ท่านผู้ชมนะครับฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวและคลิปวันนี้บ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ